แทงเข้าไปคมๆครับอย่างนี้ว่ายังไง ปิดฉากด้วย skill Z ล่วงไปหนึ่งโอ้โหเหี้ยโหดมากหนุ่มปึ๊บปั๊บไม่โดน ฟันดักหน้าเอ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 าตายนะระเบิดระเบิดอย่างนี้ว่าไง โป้งโอ้โหดูเหี้ยท่าระเบิดโคตรแรง ปึ๊บ ยังยังก่อนยังก่อน เอาเอา เอาโอ้โหกลับไปโดนระเบิดเรา เอาดิล่วงไปอีกหนึ่งครับ ไหนวะอ๋อนี่ไงไอ้นกนี่ไงไอ้นกนี่ไงก็โดนไปดิครับก็โดนไปดิครับ ก็โดนไปดิครับ โอ้โหแม่งเราโซเลย เอาดิ ล่วงไปอีกหนึ่งครับล่วงไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหอย่างเอาตึงมาก ตึงเปี้ยล่วงเอาเฮียไม่โดน เออ <laughs> thank you ที่เดินไปตายให้นะขอบคุณมากๆ <laughs> อะไรวะนะมันเดินไปโดน skill เอง เฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับ Leasix Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่หกสิบบาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคครับผมแล้วก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะครับนะอยู่กับผมเองนะฮะ Sharky แล้วในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคอนเทนต์ล่าค่าหัวด้วยดาบอย่างเดียวนะครับนะดาบที่ผมจะใช้ล่านั่นก็เป็นดาบแห่งดวงดาวดาบที่ drop จากเรือนั่นแหละดาบนี้นี่แม่ง drop ยากมากๆกว่าจะได้มาโอเควันนี้เราก็จะมาล่าค่าหัวด้วยใช้ดาบอย่างเดียวอันนี้กูพูดไปแล้วนี่หว่าขาดำเราก็ไม่ใช้นะเออผลปีศาจเราก็จะไม่ใช้เลยคลิปนี้เราจะใช้แค่ดาบดาบอย่างเดียว ถ้า ถ้าดาบแห่งดวงดาวล่าไม่ได้ผมก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้ดาบเอ็มมาก็ได้ <laughs> แล้วแม่งโอ้โหไม่มีขาดำแล้วมันจะทำยังไงนะเฮ้ยมันจะล่ายังไงวะถ้าไม่มีขาดำเนี่ยเฮ้ย แม่งเฮ้ยยากมาก เฮ้ย เฮ้ยนึกอะไรแปลกๆได้ เอ้ากดไม่ติด เฮ้ยเฟี้ยวฟ้าวว่ะ ใช้ดาบใช้ดาบแห่งดวงดาวพุ่งไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ็มมาสับโอ้โหเฮีย นี่มัน combo combo ดาบ <laughs> เฮ้ยมันต้องใช้หอกด้วยว่ะ หอกเอ็มมะเอ้าไหนบอกจะใช้ดาบดวงดาวล่าล่ะ Sharky อ่ะเอ้าไปเอ็มมาได้ไงเนี่ย บ้าเอ้ย ดาบแห่งดวงดาวนะ ปั๊บพุ่งไปปุ๊บอ้าวเฮ้ยเปลี่ยนดิ ปั๊บเปลี่ยนปุ๊บสับอย่างนี้ โอ้โหโดนลมไม่โดนใครเลย ครับท่านผู้ชมครับเราไป ล่ากันเลยดีกว่าวันนี้นี่ผมจะฆ่าได้สักตัวหรือเปล่านะเออฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะเออ ไปลุยกันเลยดีกว่า มา อันนี้เซิร์ฟแรกเลยเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บเก็บ ดาบเอาไว้ช่องสอง อันนี้สร้อยผมก็ไปขโมย ไอ ดี หลักมานะเป็นสร้อยบวก damage ดาบนะครับ เป็นสร้อยบวก damage ดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ดาบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดาบเรือกับหอกนี่ก็ไปขโมย ไอ ดี หลักมาเหมือนกัน เอาเลยละกันเนาะ เอาเลยเอา เอาปิด PVP อยู่นี่วะ เอาไอ้นู่นต่อเลย ไม่มีขาดำนี่มันยากจริงๆสวัสดีครับวัยรุ่น แทงเข้าไปคมๆครับอย่างนี้ว่ายังไง ปิดฉากด้วย skill Z ล่วงไปหนึ่งโอ้โหเหี้ยโหดมาก โหดตรงไหนวะแม่ง มันยืนอยู่เฉยๆ ขอใช้ขาดำช่วยแล้วกัน มันไม่ได้จริงๆมันไม่มีขาดำมา ไวจังวะ เฮ้ย รอด้วยสิพ่อหนุ่มปึ๊บปั๊บไม่โดน ฟันดักหน้าเอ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 าตายนะระเบิดระเบิดอย่างนี้ว่าไง โอ้โหดูเชี่ยท่าระเบิดโคตรแรง ท่าระเบิดโคตรแรง ป้าบ เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง เฮ้ยทำไมดาบมันชอบไปอยู่ช่องแรกวะนะ หรือผมเอา เอาผลไดโนเสาร์มาไว้ช่องแรกแล้วกันเวลาเปลี่ยนดาบมันจะได้ไม่ลงไปช่องแรกเอาโดนครับอย่างนี้ไปไหน ไปไหนพ่อหนุ่ม เอาสักหน่อยปะล่ะ กาซัวเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันสวนโอ้โหไอ้นี่มันเป็น เอาดิ เป็นก็เอาหน่อยมาโอ้โห ไม่โดนเลยเว้ย กาซัว ปึ๊บ ยังยังก่อนยังก่อน เอาเอา เอาโอ้โหกลับไปโดนระเบิดเรา เอาดิล่วงไปอีกหนึ่งครับ คอมโบดาบอ่ะรู้จักเป้าคอมโบดาบอ่ะ <laughs> เอาเปลี่ยนเป็นดาบไม่ได้ แทงเข้าไป ต่อเป้าผลแสงอะไรเงี้ย ขอลองหน่อย อ่าปิด PVP ไปแล้ว ไอ้ตะกี้ที่มันมาหาเรามันไปไหนวะอ๋อไอ้นี่ไงไอ้นกนี่ไง ไอ้นกนี่ไงก็โดนไปดิครับก็โดนไปดิครับ ก็โดนไปดิครับ โอ้โหแม่งเราโซเลย เอาดิ ล่วงไปอีกหนึ่งครับล่วงไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหอย่างเอาตึงมาก ตึงเปี้ยล่วงเอาเฮียไม่โดน เออ <laughs> thank you ที่เดินไปตายให้นะขอบคุณมากๆ <laughs> อะไรวะนะมันเดินไปโดน skill เอง เฮ้ย เพื่อนเรากลับไปรับนายดีกว่า เห็นว่านายจะจมน้ำอ่ะนะ เอา นายไม่ได้จมน้ำหรอ นายไม่ได้จมน้ำหรอ <laughs> ตามล่าเลยละกัน โอ้โหตะกี้ว่าจะหันกลับไปช่วยซะหน่อย รอด้วยพ่อหนุ่มพี่มารับแล้ว พี่มารับแล้วน้อง พี่มารับแล้วโอ้โหมันไม่ตาย มันไม่ตาย เอาเอาหายไปไหนวะ เอาเฮีย เฮียเอาไปนู่น ฟันโอ้โหแม่งไม่โดน หอกจ๋าช่วยด้วยตามมันไป ไม่รอดบอกเลยไม่รอดพ่อหนุ่ม แกซวกลงน้ำไปหนึ่งทีแล้วก็ปิดฉากปุ๋มไอ้เหี้ยกูตายกูตายเอง <laughs> อะไรวะเฮ้ย แม่งเอ้ย กาบพุ่งลงน้ำไปแล้วก็จะขาดำขึ้นมาแม่งขาดำ skill cooldown ยังไม่เสร็จสุดยอดไปเลย Sharky ตายน้ำตายโง่ๆไอ้ <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ไหนวะบังอาจทำให้เราเสียหน้า <laughs> แม่งเอ้ยกูจมน้ำตายไปตะกี้นี่ ออกจาก airline ละ เจอตัวแล้ว อาร์ ไอ พี แม่งเอ้ยตะกี้ฆ่ามันไม่ได้ต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่ ปั๊บ โดนโดนหรือเปล่า เชื่อไม่โดนเลยว่ะ เอาโห กูเอาอีกแล้วกูเป็นอะไรกับน้ำมากปะนี่ยันแม่ม <laughs> เกือบตาย โอ้ดาบแห่งดวงดาวมันเล่นบนน้ำไม่ได้ว่ะมันต้องเอ็มม้าว่ะ สาบเข้าไปกลางกระบาลโอ้โหแม่งไม่โดน ไม่โดนหนอนี่ไปดิจังๆดิ สาบเข้าไปอีกทีโอ้โหเฮ้ย เอ้ยเอาดิ วันนี้ผมต้องฆ่าหมอนี้ให้ได้ <laughs> ขอฆ่าหน่อยพ่อหนุ่มโอ้ยกูตายแทนกูตายเองก็ได้ ล่วงไปครับ กูล่วงเองอีกแล้วแม่งเอ้ย <laughs> เราเสียเลือดเพราะน้ำเยอะมากแม่ง หรือว่าเราต้องใส่ฟองสบู่ฆ่ามันวะอ้าวไอ้เหี้ยเจ้าทะเลตายซะแล้ว ถ้าเราเล่นบนน้ำเราต้องใส่ฟองสบู่อะไม่งั้นจมน้ำตลอดเลย เจ้าตายไปแล้วย้ายเซิร์ฟดีกว่าแม่ง ตายตายไปสองทีเซิร์ฟนี้แม่งไม่ได้ฆ่าด้วย เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟสุดท้ายละใช้ดาบแห่งดวงดาว ใช้ดาบแห่งดวงดาวผสมกับดาบเอ็มมะคู่ๆกันไปจะได้เป็น combo อยู่ไหนกันวะ อยู่นู่นสองนู่นสอง เอาพวกนี้ก่อนดีกว่า พี่มาแล้วจ้า มังกือก่อนเลย <laughs> เอามังกือก่อนเลย ฟันเข้าไป เอา ปิด พี พี อ่ะ สวัสดีครับ Are you okay? Are you okay? โอเคหรือเปล่า โอ้โหแม่งไวชิบหาย เอาดิ เอาปะล่ะ ฟันเข้าไป กระโดดสับอย่างนี้ครับเอาดิโอ้โห โอ้ยโอ้ย อาฮ่าจะตายพ่อหนุ่มจะตาย หอกกูอยู่ใส่ได้โปรด เอาแม่งลงไปแล้ว กาสวกโอ้โหแม่ง มันมีฮาคิสังเกต กระทืบ <laughs> ไม่โดน โอ้ยหอกคูดาวไวๆหน่อยตี เอาหายไปไหนอะ เอาโดนนะ <laughs> แม่งเอ้ยโดนฮาคิตลอด โดน โอ้มันไวซะเหลือเกิน โอ้โหแม่ง โอ้ยกูไม่มีผลบินเฉยๆนะ ถึงเราจะไม่มีผลบิน แต่เราก็ขยันตามครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาดิ เรามันเลื่อนนักสู้ เลื่อนนักสู้อยู่แล้ว เรามันเลื่อนนักสู้อยู่แล้ว เอามาล่า เอามาล่า เอาดิ เฮ้ย ไหวหรือเปล่า ไม่โดนมาเลยวะ โดน เจ็ดพัน สับเข้าไป ตายอีกหนึ่งครับ โอ้โห กว่าเราจะฆ่ามันได้ เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ <laughs> ไหนบอกจะใช้ดาบแห่งดวงดาวล่าวะเนี่ย ดันดันเป็นใช้เอ็มมาซะงั้น เปลี่ยนคอนเทนต์เป็นใช้แค่ดาบแล้วกัน <laughs> ปึ๊บ อ้าวไม่โดน ปิด PVP ไปละ โอเคครับท่านผู้ชมครับ <laughs> คลิปนี้เนี่ยเอาไปแค่นี้ก่อนละกัน วันนี้แม่งมันมาก ใช้แค่ดาบล่าฆ่าหัวเนี่ย <laughs> เออแต่ส่วนมากใช้ดาบเอ็มมาฆ่าแม่งเลย ดาบแห่งดวงดาวก็ฆ่าได้อยู่นะ เออฆ่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะ <laughs> เออ โอเค วันนี้ก็ถือว่า เอาสนุกแล้วกัน ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Sharky ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะ บ๊ายบาย